ค่ะก็สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ก็พามาดูเกษตรสวนเกษตรแปลงน้อยนะคะ อันนี้ก็คือปลูกรวมๆกันหลายอย่างนะคะ อันนี้ก็เป็นยี่หร่าหรือบางที่เขาจะเรียกกะเพราควายนะคะ ค่ะนี่ก็มี อันนั้นก็จะเป็นโหระพาค่ะ มีโหระพา มีตะไคร้ แล้วก็มีพริก ค่ะ อันนี้ก็มีมะเขือ ค่ะมีมะเขือเปราะค่ะ สวยๆ มะเขือเปราะ ทีนี้ก็มีกะเพราค่ะกะเพราสวยมากเลยกะเพรา ไม่ค่อยได้เก็บกินเท่าไหร่ค่ะ คือปลูกหลาย ๆ อย่างรวมกันค่ะ เนี่ยโหระพา ค่ะ อันนี้ก็พามาชม อันนี้ก็คะน้าค่ะ ปลูกใหม่กำลังขึ้นค่ะ กำลังสวยเลย มีคะน้า ที่ผสมกับคะน้าก็มี อันนี้ก็มีมะเขือเทศกำลังสวยเลยมะเขือเทศแล้วก็มีผักชีแล้วก็มีสลัดผสมกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สลัดกับผักชีกำลังสวยเลยค่ะ ตอนนี้ปลูกผสมรวมๆกันค่ะ ค่ะนี่ค่ะ พาชมนะคะ อันนี้ก็คือดอกชมจันทร์นะคะ ดอกชมจันทร์ค่ะ อันนี้ดอกชมจันทร์ก็กำลังสวยกำลังเลื้อยเลยตอนนี้ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นมันฝรั่งซื้อมากินแล้วเห็นมันออกรากก็เลยเอามาฝังดูมันก็แตกยอดขึ้นมานะคะก็สวยอยู่ค่ะ อันนี้ถั่วพูถั่วพูก็กำลังขึ้นค่ะ กำลังขึ้นค้างค่ะ ปลูกรวมๆกันหลายอย่างค่ะ อันนี้ก็เป็น อันนี้มะเขือ เนี่ยมีพริกที่ปลูกใหม่ก็กำลังสวยค่ะ มะเขือพูมะเขือ เทศ แล้วก็มีมะเขือเทศเป็นมะเขือเทศที่เป็นพวงๆนะคะ ก็จะมะเขือส้มหรืออะไรนี่แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นขึ้นฉ่ายค่ะ สวยมากเลย แบ่งกันกินแต่ก็กินไม่ทันค่ะ รู้สึกว่าต้นมันจะยาวมากเลย ไม่มีที่ขายไม่รู้จะไปขายตรงไหน ก็แบ่งๆกันกินเอานะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือ มะเขือส้มค่ะ นี่ ลูกกำลังจะเริ่มจะสุกแล้วค่ะ ค่ะ นี่ก็คือโดยรวมค่ะ กำลังสวยเลย มีทุกอย่างค่ะ คือผักบางอย่างคือเราไม่ต้องซื้อเลยทำกับข้าวก็เข้ามาตรงนี้ก็ได้ไปกินเลยค่ะ ทุกอย่างพร้อมปรุงเลย ค่ะ อันนี้ก็กำลังลงผักใหม่ ส่วนตรงนี้ก็กำลังขยายพื้นที่ใหม่นิดนึง ถางป่า ก็ตอนนี้กำลังทำแปลงเอาไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้ลงผักนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ไว้คลิปหน้าจะพามาชมผักตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ สารแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ